วันนี้ตอน สิบโมงเช้าท่านผู้ชมครับ
ครับ
คุณนิชาหิรัญบุรณะทุวธรรมนะครับภรรยาของท่านพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมอดีตรองเสนาธิการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์นะครับพร้อมกับครอบครัว ได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลในโอกาสครบรอบ สาม ปีการเสียชีวิตของท่านพลเอกร่มเกล้าและทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและขอคืนพื้นที่ที่บริเวณสี่แยกคอกวัวในวันนี้เมื่อ สาม ปีก่อนนะครับนี่นะฮะก็มีอดีตผู้บังคับบัญชาของท่านพลเอกร่มเกล้ามาร่วมงานด้วยอย่างเช่นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอดีตผบทบนะครับพลโทวลิตโรจนภักดีแม่ทัพน้อยที่หนึ่งและอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์พันเอกเจริญชัยหินเทาผู้บังคับการกรมทหารราบที่ที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์รวมถึงเพื่อนเตรียมทหารรุ่นยี่สิบห้านะครับแล้วก็มีท่านพลเอกพจุลตามประทีปอดีตหัวหน้าสำนักงานประธานองคมนตรีมีคุณหมอตุลนะฮะสิทธิสมวงศ์แกนนำเสื้อหลากสีนะครับ
ครับ
คุณนิชาบอกว่าเหตุการณ์ผ่านไปสามปีคดีของสามีไม่คืบหน้านะครับผลสรุปของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาเมื่อวานนี้ระบุว่ามีพยานและเอกสารจำนวนมากไม่ถูกนำมาประกอบคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยปีแรก ดี เอส ไอ แถลงว่า พันเอกร่มเกล้าเสียชีวิตจากแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช จากนั้นเปลี่ยนมาเป็นฝีมือของชายชุดดำ
อืม
ต่อมาเปลี่ยนอีกมาสรุปว่าไม่สามารถสืบหาพยานหลักฐานได้
ครับ
นะฮะสามปีเปลี่ยนสามประเด็นเลย
อืม
นะครับปีแรกบอกว่านปชเป็นคนทำนะฮะต่อมาบอกชายชุดดำต่อมาบอกว่าไม่สามารถสืบหาพยานหลักฐานได้นะครับ
อืม
ซึ่งคุณนิชาบอกว่า ดี เอส ไอ ต้องทำความกระจ่างให้กับเราและสังคมว่าเพราะอะไรการแถลงทิศทางคดีถึงเป็นไปในทางที่ถอยหลัง
ครับ
ผลสรุปของคณะกรรมาธิการประเด็นหนึ่งคือการคืนความชอบธรรมให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้อาวุธคือกรณีที่ช่างภาพญี่ปุ่นและนายวสันต์ผู้ทองไม่ได้เสียชีวิตจากเจ้าหน้าที่ทหารเรามายืนอยู่ตรงนี้เป็นปีที่สามแล้วทุกคนรู้สึกเบื่อเหนื่อยท้อนะฮะหวังว่าปีหน้าไม่ต้องกลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกนะครับลองฟังเสียงของคุณนิชาดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะยังไงก็
ด้วยประการทั้งปวง
ถึงเคยบอกว่าความจริงมันเป็นสิ่งที่
ยังชื่อเสียงเกียรติคุณและความร่าเริงบันเทิงใจให้เกิด
มันเป็นมันเป็นความจริงที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นจะ
แก่ผู้มีศีลในการทุกเมื่อ
ใช้เวลาแค่ไหนเนี่ยก็
ศีลเป็นรากเหง้าแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย
รอได้ ซึ่ง ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าอาจจะดูเหมือนกับความคืบหน้าคดียังไม่ปรากฏ
เป็นเครื่องทำลายกำบังแห่งโทษ บัณฑิตพึงรู้อานิสงส์แห่งศีล
แต่สิ่งที่ประจักษ์ กับสังคมเนี่ยดิฉันคิดว่าสังคมและประชาชนเองก็รับทราบดีจากพยานหลักฐานต่างๆว่าอะไรเป็นอะไร
ด้วยประการดังนี้ ในยุคพุทธกาล หรือก่อนแต่กาลนั้นขึ้นไป
แล้วมันยิ่งแสดงความชอบธรรมของหน่วยงานของรัฐว่า
ปรากฏว่ามีนักบุญผู้ใคร่แสวงหาทางแห่งความบริสุทธิ์
สิ่งที่มันปรากฏเป็นหลักฐานกับสิ่งที่
สละฆราวาสสมบัติ
พยายามที่จะ
ออกบรรพชาเป็นฤาษี
ทำออกมาบิดเบือนต่างๆเนี่ย
ชฎีล และนักบวชที่มีชื่ออย่างอื่นมากมาย
นับวันมันก็ยิ่งปรากฏเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ
น้อมไปในทางทรมานกาย
คือ กระบวนการปรองดองที่
ด้วยประการต่างๆหรือขลัง
พูดถึงกันเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าความจริงมันปรากฏขึ้นก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
หรือศักดิ์สิทธิ์ จึงได้ประกอบเองและรวมถึงผู้ประกอบความเพียร
เราถึงจะจัดการกับ เเรื่องที่เหลือได้
ในทางทรมานเหล่านั้น
ว่าเราจะปรองดองกันได้อย่างไรจากสิ่งที่เรามีปัญหา
จึงได้รับทุกขเวทนาเป็นอย่างแสนสาหัส
กันอยู่อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้น
และ ถึงแก่ความตายเพราะการทำอย่างนั้นก็มีอยู่ไม่น้อย
ถ้าหากว่า เราไม่สามารถที่จะ ข้ามผ่านขั้นตอนการหาความจริงได้เนี่ยอย่างอื่นดิฉันว่ามันก็ไปไม่ถึง
ครั้นเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ เจตนาของ
เสด็จมาสู่โลกนี้
รัฐบาลว่า
สละราชสมบัติออกทรงผนวด
จะเดินไปสู่การปรองดองเนี่ย มีเจตนามีความตั้งใจจริงหรือเปล่าถ้ารัฐบาลตั้งใจจริงดิฉันเชื่อว่ามันทำได้
ก็ได้ทรงทดลองบำเพ็ญเพียร ทรมาน พระวรกายอย่างนั้นด้วยกัน
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีความจริงใจไม่ได้มีความตั้งใจแล้วก็
แต่ในที่สุดก็ไม่ประสบ
ไม่ได้มีใจที่เป็นกลางเป็นธรรม
ผลสมประสงค์
มันก็เดินไปไม่ถึงมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วมันจะยิ่ง
ต่อเมื่อทรงศีล มาประกอบภาวนาจนตกพระหทัย
ทำให้ รุนแรงมากขึ้นในอนาคต
ให้เห็นแจ้งประจักษ์ในลักษณะของสภาวธรรม
ค่ะ
จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ชัดเจนจากเมื่อวานนี้นะคะผลสอบของอนุกรรมาธิการวุฒิสภา
ถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ว่า ดีเอสไอควรจะ
จากกิเลสอาสวะด้วยประการทั้งปวง
ใช้พยานหลักฐาน ที่มีอยู่จริง
ฉะนั้น เมื่อทรงเสด็จออกเทศนาโปรด
ไป นำไปใช้ประกอบคดีมากกว่านี้คดีพลเอกร่มเกล้านั้นชัดเจนมากที่สุดว่า
เวนยกร จึงทรงทักท้วงไม่ให้ผู้มุ่งหมายความบริสุทธิ์
มี เอกสารหลักฐานพยานคดีต่างๆมากมาย
ประกอบตนตนในทางทรมานกาย
แต่ว่า
อย่างที่บรรพชิต
สิ่งที่ดีเอส ไอ แถลงกลับไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย
นอกพระศาสนาประพฤติ มา
ซึ่งสิ่งตรงนี้เนี่ย
ข้อนี้เห็นตามวัยที่เทวดาตนหนึ่ง
ก็หวังว่า หน่วยงานของรัฐจะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาอย่างที่
กราบทูลถามพระองค์ว่า
วุฒิสมาชิกบอกไว้เมื่อวานแล้วก็
ฝูงประชาสัตว์รกชัด
สามารถที่จะ
ทั้งข้างในข้างนอก
กู้คืนความเชื่อมั่น
รุงรังไปด้วยความรกชัดทั้งนั้น
กู้คืน
ข้าแต่พระสมณโคดม
ศักดิ์ศรีความเชื่อมั่นของหน่วยงานให้หน่วยงานของรัฐเป็นที่เชื่อถือของประชาชน
ข้าพระพุทธเจ้า ขอทูลถามอาการของสัตว์นั้นๆ
ดิฉันก็ วิงวอนแล้วก็หวังว่า
ใครหนอจะพึงสะสางรกชัดนี้เสียได้ดังนี้
ในฐานะที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยค่ะมันควรจะเป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่ว่า
นี่ฮะ คุณนิชานี่เป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ดีนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ไม่เคยก้าวร้าวนะทั้งๆที่เธอเป็นผู้ที่สูญเสียเป็นผู้หญิงที่มีความทุกข์นะมากที่สุดจากคนที่เคยมีความสุขมากที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งก็มาให้สัมภาษณ์ในลักษณะของการขอความเป็นธรรม
ครับ
นะฮะ วันนี้ท่านผบ.ทบ.ก็พูดเรื่องนี้นะครับเรื่องที่นปช.เขามีการไปชุมนุมครบรอบ สาม ปีเพื่อรำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็บอกว่าผมก็รำลึกอยู่เหมือนกัน
อืม
นะเพราะทหารเองก็สูญเสีย
อืม
แต่ต้องไปหาว่าใครเป็นคนทำอย่ามาพูดเพียงฝ่ายเดียวนะผมไม่อยากทะเลาะขัดแย้งกับใคร ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่และลูกน้องของผมด้วยนะฮะมันมีทั้งตำรวจพลเรือนทหารที่สูญเสีย
ครับ
ถ้าลำลึกผมก็ลำลึกถ้ายังไม่จบก็ไม่จบส่วนความคืบหน้าคดีของกำลังพลที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่เพราะได้รับหนังสือร้องเรียนจากผู้ที่สูญเสียนะครับก็ขอให้ช่วยติดตามก็คือมีหนังสือจากจากคุณเอด้วยคุณนิชาด้วยนะครับ
อืม ครับ
โดยท่าน ประยุทธ์บอกว่าจะให้คณะทำงานที่ปรึกษาทางกฎหมายของกองทัพบกทำหนังสือถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษชี้แจงความก้าวหน้าของคดี เราพยายามเร่งรัดติดตามแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยก้าวหน้านะครับก็ต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นคนทำถ้าฝ่ายหนึ่งบอกไม่ได้ทำก็ต้องมีอีกฝ่ายที่ทำทหารก็เป็นประชาชนเหมือนกัน
อืมอืมนะฮะ
ครับ ซึ่ง วันนี้อธิบดี ดี เอส ไอ คุณธาริตเพ็งดิตเองก็พูดถึงกรณีนี้นะครับ บอกว่าถ้าเกิดมีหนังสือมาจากกองทัพบกเนี่ย
ครับ
ดี เอส ไอ ก็พร้อมที่จะไปชี้แจงกับทางกองทัพนะฮะ แล้วก็บอกว่ากรณีการเสียชีวิตของพลเอกร่มเกล้าเนี่ยตอนนี้มันมีพยานหลักฐานที่พอจะอนุมานได้ว่ากลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุ
อืม
แล้วที่ผ่านมาเคยเสนอให้มีการออกหมายจับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องที่มีพยานแวดล้อมชี้ว่า
อืม
เห็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเนี่ยไปปรากฏตัวในที่ชุมนุมแล้วก็มุ่งหน้าไปยังสถานที่เกิดเหตุ ก็เลยเชื่อว่า เชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของพลเอกร่มเกล้าแต่ คุณธาริตบอกนะฮะแต่อัยการเนี่ยก็แนะนำให้
ครับ
ดี เอส ไอ หาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกโดยเฉพาะพยานที่เห็นเหตุการณ์ขณะที่ลงมือใช้อาวุธยิงไม่ใช่แค่พยานแวดล้อม นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้จนถึงทุกวันนี้เนี่ย พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ยังไม่สามารถที่จะออกหมายจับบุคคลใดได้
อืม
นะฮะ ที่สุดแล้วนี่ก็ต้องคุณธาริตบอกตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการเผยแพร่ภาพถ่ายให้ประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสอยู่ ต้องการเห็นต้องการได้พยานประจักษ์พยานนะที่เห็นเหตุการณ์
อืม
พยานแวดล้อมนี่ใช้ไม่ได้ นำนองนี้
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะวันนี้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็บอกว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคดีนี้หมายถึงคดีของพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมที่ท่านเสียชีวิตพร้อมกับนายทหารท่านอื่นๆด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
คืบหน้าช้ามาก
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพูดถึงความคืบหน้าในเรื่องข้อมูลค่อนข้างมากอันนี้พูดถึงกรณีคุณธาริตนะฮะแต่กลับไม่สามารถดำเนินการต่อได้ทั้งที่นายธาริตเป็นผู้ที่เคยแถลงคดีความที่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้หลายครั้งเมื่อตอนที่ทำหน้าที่อยู่ในสอชแต่กลับไม่เอาข้อมูลเหล่านี้มาใช้และมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองเคยแถลงไว้และขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ผมฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมไปแล้วศาลนัดให้มีการไต่สวนกรณีนี้ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับซึ่งก็จะได้มีการเอาข้อเท็จจริงต่างๆไปเสนอต่อศาลให้พิจารณานะครับ นี่
คุณมีคุณอภิสิทธิ์มีหลักฐานผมเข้าใจเป็นคลิปนะ
ถูกต้อง ว่าเคยแถลงยังไงฮะ
ที่คุณธาริตเคยแถลงยังไงและต่อมาแถลงมันตรงข้ามกับสิ่งที่ตัวเองเคยแถลง
ครับ
อืม
นะฮะส่วนเรื่องที่คุณธาริตบอกอัยการแนะนำให้ ดี เอส ไอ ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มไปหาพยานที่เห็นเหตุการณ์เพิ่ม
ครับ
นอกเหนือจากพยานแวดล้อมนั้นก็ คุณธาริตก็ต้องต้องแถลงนะฮะว่า อัยการเนี่ยแนะนำตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
แล้วทำหรือยัง
ครับ
อืม
นะฮะทำหรือยัง และถ้าเกิด <coughs> กรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ ถ้าคดีมาถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษและคดีนี้เป็นคดีไม่ธรรมดาเพราะว่าทหารนั้นถูกฆ่าตายกลางเมืองหลวงนะฮะแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษมา มาถึงจุดตันว่ามันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกเรานะฮะ
อืม
ถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษ ไปต่อไม่ได้เพราะขาดพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับ ตำรวจที่เขาทำคดีตามโรงพักใช่ไหมฮะ
อืม
ก็มันเป็นคดีที่ยากไง
อืม
อืม
ต้องต้องต้องถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่พอกรมสอบสวนคดีพิเศษถูกอัยการแนะนำให้ไปหาพยานที่เห็นเหตุการณ์ ถ้าหาคนนี้ไม่ได้ คดีนี้ก็ไปไม่ได้ อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
อืม
แล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วมันพิเศษตรงไหน
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันพิเศษตรงไหนก็ก็นึกไม่ถึงก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะฮะ
ครับ
คุณธาริตก็ควรจะแถลงเพราะคุณธาริตบอกอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้มีความคืบหน้ามีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องมันเป็นคำพูดที่สวยอะ
อืม
แต่ว่าคนที่สูญเสียเนี่ยเขาอยากจะฟังให้มันเห็นเป็นรูปธรรมว่าคืบหน้าเนี่ยมันคืบหน้าอย่างไงที่บอกว่ามันมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะฮะเอาง่ายๆเนี่ยอัยการแนะนำให้ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเนี่ยเมื่อไหร่
ครับ
แล้วตั้งแต่วันที่อัยการแนะนำจนถึงวันนี้เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยไปทำคดีอื่น คดีคุณชายสุขุมพันธ์บริจาคเงินให้พรรค ใช่ไหมคดีการจับ หนังโป๊สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ สินค้าที่มาทางละเมิดภาษีศุลกากรอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
อืม